เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาครับ แขวงอุดมไซได้จัดพิธีเปิดเทศกาลชาติพันธุ์ดั้งเดิมประจำปี 2025 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของแขวง พิธีเปิดจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติของแขวง โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติ ท่านบุญคงลาสีโพนเลขาธิการคณะกรรมการพรรค และเจ้าแขวงอุดมไซได้กล่าวถึงความสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 12 กลุ่มในแขวง ได้แก่ ลาว ฮ่อม ไทย ขม บิด เลอู ยาง ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีประเพณีภาษาและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ และอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ส่งเสริมการเติบโตของแขวงพร้อมกับการรักษาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เทศกาลนี้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายครับ เช่นการแสดงสินค้า หัตถกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์การเกษตร ของที่ระลึก ผู้เข้าร่วมชมยังสามารถเข้าร่วมฟอรัมที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อรัฐบาล และแนวทางการขายสินเชื่อออนไลน์นอกจากนี้ครับ และแนวทางการขายสินค้าออนไลน์ นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงวัฒนธรรมและกิจกรรมที่แสดงถึงประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ 5 กลุ่ม นอกจากนี้ครับทางแขวงอุดมไซยังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขา และแขวงนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านอาหารท้องถิ่นครับ ก็คือซุปผัก ก็คือผักที่ปรุงด้วยงา ขิงและก็พริก การจัดงานที่แขวงอุดมไซจัดเป็นเทศกาลชาติพันธุ์ดั้งเดิมประจำปี 2025 เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็รักษาวัฒนธรรมที่หลากหลายของแขวง การจัดกิจกรรมที่เน้นการแสดงถึงหัตถกรรม ศิลปะท้องถิ่น และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เป็นการสร้างโอกาสให้กับชุมชนท้องถิ่น ได้แสดงความสามารถและสร้างรายได้ครับ นอกจากนี้ครับการแสดงวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็ยังคงเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวลาวและชาวต่างชาติ การที่มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่น่าสนใจ อาหารท้องถิ่นที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ ก็จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนครับ อย่างไรก็ตามครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ควรคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เพื่อให้การพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างสมดุล และยั่งยืนในอนาคตครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้จัดเองและก็ทีมงานนะครับนะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ พลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดนะครับสำหรับอาการเจ็บปวดที่มีสาเหตุจากกล้ามเนื้อนะครับทำงานนะเจ็บเมื่อยนะหลังไหล่นะไหล่ตึงนะครับ ตัวนี้ใช้ดีเลย ปวดเข่าแข็งตึงได้หมดนะครับ ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับ สนใจ กดสั่งซื้อตะกร้าสินค้าของเราหรือสินค้าตัวอื่นที่ท่านชื่นชอบนะครับโปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ